สวัสดีครับ รถสวยโดนใจวันนี้กับ แม็ก โตโต้คาร์ขอปรับเป็นรถแรงโดนใจกันสักหนึ่งวันหนึ่งคลิปกันนะ ใครจะเชื่อว่ารถรูปทรงหน้าตาเดิมๆ clean clean แบบนี้จะแอบซ่อนแรงมาไว้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าด้วยกันนะครับ กับคันนี้เป็นตัวของ Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก DIG Turbo ปี สองพันสิบเก้า และแทบจะไม่มีใครเชื่ออีกว่าตอนเปิดตัวมานะครับ มือหนึ่งคันนี้นะเกินล้านคุณผู้ชม รถที่ราคาเกินล้าน และตอนนี้ครับโตโต้คาร์จัดมาให้แล้ว หนึ่ง คันนะ clean clean สวยๆ เดิมๆแบบนี้นะครับผมกับราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ rate ผ่อนก็อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน เท่านั้นคุณเป็นเจ้าของ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้าได้เลยนะสำหรับในตัวนี้หน้าตาคือสวยงามเลยแล้วรอบคันบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตความหรูความหรานะครับภายในนะคันนี้ก็เป็นในโทนของสีดำครับเดิมๆนะครับแล้วก็บ่งบอกถึงเรื่องของความหรูหรานะครับแล้วก็ความสะอาดสะอ้านยังมีมาให้ครบเรียกได้ว่าเป็นรถแบบใช้งานปัจจุบันแต่แอบโคตรแรงไว้เลยนะครับผมสวยจัดเลยนะครับคุณผู้ชมใครที่สนใจนะครับทักมาได้เลยนะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับมาทดลองขับได้แล้วคุณจะรู้เลยกับคันนี้นะครับผมเป็นของ Nissan Sylphy หนึ่งจุดหก DIG Turbo ปี สองพันยี่สิบ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท